เลยครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม FIFA Online 3นะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดของโปรโมชั่นแลกเคียวของวันแม่ผมถึงแม้ว่ามันจะเลยวันแม่มานานแล้วนะผมแต่เปิดที่หลังดังกว่าผมไม่เชื่อลองดูครับผมเริ่มจาก top 30แล้ววะ10 World Cup ก่อนครับผม100 กว่าล้านตัวเดียวเองเหรอกอนซาโลฮิกวาอินไม่เป็นไรขอใส่สีทองอ่ะ มาใบแรกใส่สีทองมาไหมแสงสีทองนอยเออร์อยู่ที่ไหนวะนอยเออร์แต่ว่ามันก็เป็นตัวแพงๆนะผมก็อยากได้เหมือนกันในนอยเออร์เนี่ยไรไหนวะเดี๋ยวนี้แหละใบที่สองครับผม ไป ใบที่สองใบที่สองตุ้ม motherfucker ไอสัตว์มาต่อไปเป็น06 UCL top 30ครับผมบวก3ครับผมแพงสุดก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสโอ้โห100 ล้านเยอะว่ะ100 ล้านเยอะว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหแม่งโอกาสเปิดได้10 ล้านแม่งเกือบทุกตัว ยังมันต้องหนึ่งเดียวครับผมขอแสงสีม่วงมา กดตรงดาวมา ตรงดาว ตรงดาวโอ้โหแม่ง10 ล้านมาเลยว่ะรวมกันได้ประมาณ30 ล้านอยู่เลยมั้งแต่ฮะผมว่าก็คุ้มอยู่นะเติม50 บาทเนี่ย อ่ะ100ดิ
Triple kill!
ชั่นเฮีย